เวลากับพี่กับน้องค่ะช่วงนี้เป็นช่วงค้นหาทายาทจริงๆจากแม่ยายนกและก็ทีมงานเสียงอีสานของเฮาคนเราถึงจะบอกว่าถึงจะแก่แต่ก็ยังมีไฟอยู่แต่สังขารสัจธรรมก็ต้องยอมแพ้เหมือนกันพ่อใหญ่ซาลี
ครับผม ถึงวันนั้นยังไงยังไงมันก็ไม่อยู่
เออแม่นขอยก็ยอมแพ้คือกัน
ครับผม
ยังให้พี่ให้น้องของเฮามีส่วนร่วมที่สิเลือกทายาทสิเป็นน้องแพนด้าบ่หรือว่าน้องแป้งที่สิได้เป็นทายาทของแม่ยายนกอันผู้ลังคนเพิ่นเพิ่นสอบถามมาเนาะเพิ่นว่า
อืม อันพวกลงคนมานี่ลูกบ่
คือหน้าคือแม่ยายนกแท้น้องแป้งนี่ว่าซั่น
ลูกไม่ใช่นกบ่คือไปจังได
น้อง บ่อันอันนี้เลนเด้
เหลน
เลนบ่แม่นหลาน
ห่วย
แม่ของเพิ่นนั่นคือหางเครื่องรุ่นบุกเบิกเสียงอีสานย้อนอดีตสิบกว่าปีให้หลังน้องแพนด้านี่ก็เลนนี่หน้าตาก็คือคล้ายๆคือกัน
อืม
ลูกแพรอุไรพรนั่นน่ะเป็นพ่อเพิ่นอันนั้นเป็นหลาน
หลาน
อันนั้นเป็นหลาน
อันนี้เป็นเหลน
อันนี้เป็นเหลน
โอ้ย
เนี่ยสองสองคนนี่เป็นเหลนไผสิได้เป็นทายาทโตจริงเสียงจริงสิล่องเบิงมันต้องมีที่ไปที่มาเด้อพ่อใหญ่ซาลี่
เหลน เอามาขึ้นมาทั้งเวทีป่านนี้แล้วต้องมีความสามารถ
คืนลูกไม่มากคืนลูกเก่าก็ต้องไปค่ะพี่น้องล่องอันล่องน้องแพนด้านี่สะกอนว่าเป็นตะคือบอให้เพิ่นล่ำจักก่อนหนึ่งให้พี่น้องฟังสะกอน
อืม อ่า อืม
อันหนูล่ำแน่ล่ำก่อนหนึ่งบางทีไปที่มาของหนูอ่ะลองล่ำดังๆเด้อ
อัน
ผู้ฟังเอ๋ยหนูเป็นลูกกำพร้าพ่อแม่ก็ยังเบิดเหลือแต่ตากับยายเบิ่งหนูกับน้องบ่มีเฮือนบ่มีห้องต้องอาศัยเงินทองของใส่อยู่น้ำยาอย่าเฝ้าห้องมาดาหาทำนองบลาบลืนล่ำตามพื้นแม่นเด็กน้อยนี่นา
พี่น้องครับขั้นพูดให้จื้อได้เดี๋ยวเป้าตาแดงเศร้ากับหม่อง
บ้าติ
เอาคอยมักหม่องนั่นไหมแม่
มันบ่เป็นคาถาเป่าตาแดง
เอามาแม่นยังไง
มากบองใด
คอยมักบัดล่องกันแม่
เออจังใด
ล่ำตามพื้นมันเล็กน้อยน่าเพราะฉะนั้น
เออ
ก็มักหม่องนี่แหละ
อันนี้น้องแพนด้าบัดนี้ล่องความสามารถน้องแป้งเบิงขันเป็นตะคือพี่น้องกระตบมือให้เนเด้ออันน้องแป้งล่ำเบิงกันนะลูก
อืม น้องแป้ง อืม อืม
ด้วยสำนึกที่ดี ความฝันมีอันแห่งกา ไฟอยากเป็นดาราจังหานท่าและบ้าบิน ตัดสินใจไล่ทิน ออกหากินต่อสู่อยากเลี้ยนลูกครัวแสวง หนูซื้อว่าน้องแป้งแจ้งเกิดใหม่ในวงการ จุดประสงค์ของหลานอยากเฮ็ดงานอยากลำลอง จังได้ไก่เฮือนห้อง จากพ่อแม่ ทั้งสองมาหวังตายหน้าหาเพื่อนใหม่ คือพ่อคนเว้าใส่ ให้มึงไปโหลดอีแปงเขาเที่ยวแกงและดาหนู ภาษาหัวปูปูสิไปอยู่น้ำไผ่ มึงตกไกลแล้วเด้อของสร้างอยากลองตายแท้ บ่จักดำบ่จักแล ดังกะพ่อแปรแปรปากแว่แว่แขวกะวอง เสียงกะบ่เขาห้อง บาดห้องเพลงว่าแม่นไห้มึงจำไว้อย่าไฟสูง ย้อนเหตุผลคนยามหนูพยายามมาดมุงต้องเฮืองหุงให้คุ้มดาวบ่แม่นสามหาวคิดแต่ว่าจิตมันแค้น อีกอันหนึ่งด้วยความหมายของแปนมันต้องมีมองแขนความหนาแน่นให้แฟนจือ อย่าสลงลืมซื้อแป้งแป้นปีกปากแว่แว่สายพันแท้แม่ใหญ่พัน เลนยายนกตัวลาทันเด็กปั่นไม่เท่ายายลี ด้วยศักดิ์ศรีอุไรพรถ้าเบิ่งตอนบัดลำลอง เสียงกลางวานปานเสียงของเสียงหนูมวนปานมาห้องบ่แม่นย่องเจ้าของผู้ฟังต้องพิสูจน์ก่อน ไผเป็นโต ไผเป็นตอนบังสากอนให้สอดเศร้า สุขหรือเศร้า จังว่ากันเนาะทานเอ่ย ขอบคุณค่ะ
ป้าเสียงตบมือแม่พ่อใหญ่ซาลี่
เสียงดีเสียงมวล
นี่ล่ะ เออพี่น้องอย่าสลงลืมซื้อเด้อ
อืม อืม
อย่าสุลงลืมซื้อแป้งแป้นปีกปากแหว่แหว่สายพันแท้แม่ใหญ่พัน
ห่วย อันอันแม่ยายผันเนี่ยแม่ผู้ใด
แม่คอย
หา ห่วย
เหลนยายนกตัวละทานเด็กปันไม่เท่ายายลี
อันแม่ยายลี่นี่มันไผบาดนี่
เอี่ยคอย
ห่วย เกี่ยวกันกับกับนางนี่บาดนี่
เป็นแม่ เอาแม่ของนางนี่น่ะเป็นลูกแม่ยายลี่สันเด้
โอ
เออนางลาตีนี่เป็นลูกแม่ยายลี่
้ อืมอืม
นางแป้งนี่เป็นลูกนางลาตีเป็นเหลน
เป็นเลน
ด้วยศักดิ์ศรีอุไรพรถ้าบังตอนบาดลำลอง เสียงกังวานป่านเสียงของบ่แม่นย่องเจ้าของผู้ฟังต้องพิสูจน์ก่อน ไผเป็นโตไผเป็นตอนบังสะก้อนให้สอดเศร้า สุขหรือเศร้าจังว่ากันเด้อทานเอ่ย มือนี้แม่ยายนกสิล่ำเป็นนางเอกแม่
คอยสิล่ำเป็นพระเอกพอ
น้องแป้งกับน้องแพนด้าเป็นนางเอกกุมาร
มือนี่เสียงอีสานมันไม่ขนาดได้เทียบเท่า